พี่น้องหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งไปรายการ เอส พี Story พระเอกกับนางเอกพี่น้องจ้านางเอกกัน เผยความรู้สึกบ่คิดว่าสิมาเจอกับตัวเองพี่น้องจ้าพระเอกก็กอดให้กำลังใจพี่น้องเป็นตาฮักคักยายนิวก็เบิ่งเบิ่งไปก็ไห้นำนางเอกพี่น้องเดี๋ยวโตเนาะผู้ลูกผู้หญิงนำกันเนาะจักอีหยังกระดอกกระแดจั่งใดก็ยายนิวก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสซันเด้อสู้ๆขอให้รายการเฮงๆปังๆรวยๆพระเอกก็สัมภาษณ์ดีดีพี่น้องจ้าเพิ่นเว้าดีทั้งสองคนเป็นตาเฮงๆปังๆรวยๆดีรายการนี้พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสแพรวบอสซันอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อช่อง YouTube ของเงินซันวงศธรแล้วก็ในอัน เอส พี Story เพิ่นนั่นโพสต์ไว้หั่นพี่น้องจ้าหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อท่านนี้เพิ่นก็ว่ารักแพรวพราวมากเลย น้องเป็นผู้หญิงที่ wonderful on everything beautiful from inside and outside แม่ขอให้ลูกมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะท่านนี้ก็ว่าสั้นๆเลยคำเดิมๆรักรักตลอดไปบอสแพรวพราวไม่เปลี่ยนใจค่ะ เชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหักเลยค่ะ พี่น้องท่านนี้เพิ่นก็ว่า สู้ต่อไปเพื่อตัวเองรักลูก รักตัวเอง มากๆ คนเราเกิดมีปัญหาครอบครัวทุกคน เราผิดคือการให้อภัยให้โอกาสกัน ให้แพรวพราวมีจุดยืนบ้างเถอะ ไม่ชอบบล็อกไปเลย รักแพรวพราวนะคะ แม่นอีหลีพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งบ่ต้องมาคอมเมนต์เสียๆหายๆ คนทุกคนมีอดีตกันเบิด เพราะฉะนั้นผ่านไปแล้วก็คือแล้วไป แล้วคนทุกคนก็มีภาระครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงดูบ่แม่นว่าสิซ้ำเติมอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็อยู่ไผอยู่มันบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งเด้อแม่นบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่าคือยายนิวบ่พี่น้องจ้าท่านนี้เพิ่นก็ว่าสุดยอดมากรายการโชว์ เอส แอนด์ พี Story พระเอกนางเอก เท่มากๆ อี พี หนึ่งก็ประทับใจแล้วสุดยอดครับส่วนท่านนี้เพิ่นก็ว่า น้องแพรวน้องซันน่ารักเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนสู้ๆอยู่ข้างๆน้องสองคนตลอดไปนะคะท่านนี้เพิ่นก็ว่า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวเสียสุขภาพจิต คิดอคติ ไม่ต้องมาดู เดี๋ยวเป็นโรคประสาทเอา โทรศัพท์อยู่กับมือเลือกได้นะว่าจะดูอะไร คนเราถ้าชีวิตจริงสวยหรูเหมือนในนิยาย คงมีผัวเดียวเมียเดียวหมดโลก แม่นอีหลีพี่น้องจ้าคนในครอบครัว ใช่ว่าจะปรึกษาได้ทุกครอบครัว ใครไม่เจอไม่ประสบกับตัวเอง ไม่รู้หรอกคนที่มาพูดให้คนอื่นทั้งที่ฟังอีกคนเล่ามาคนพูดก่อนถูกเสมอเหลือ แม่นพี่น้องคนตัดสินถูกกว่าสังคมบูลลี่คนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ดีกว่าเขาเลย สักวันมันจะกลับไปหาคุณและคนที่คุณรัก หรือตัวคุณเองเท่านั้น คุณถึงจะเข้าใจกรรมมีจริง อย่ามาพูดว่าถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้ ถ้าคุณต้องเลี้ยงลูกคนเดียวที่ต้องอุ้มลูกเข้าห้องน้ำแล้วจะเข้าใจเลยว่า พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละเป็นกำลังใจให้นางเอกเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย